อ่ะนี่นะ เนี่ยมันเป็นแบบแปลนที่เสร็จแล้วนี่เป็นแบบโครงสร้างแต่เดี๋ยวเราจะเขียนให้ใหม่ นี่ ก็จะใช้เหล็ก สูงนี่สูง2
คืออะไรคะ
เมตร
อะไร
ไอ้นั่นไอ้อะไรอะที่บ้าน ที่จะทำดาดฟ้าเป็นโรงตากให้กุ้งมันจะส่งคลิปวิดีโอไปให้มัน สูงเนี่ยสูง2 เมตร กว้างเนี่ย
ของกุ้งเป็นดาดฟ้าอย่างเราเหรอ
เป็นดาดฟ้าตึกอาคารใหญ่ ตรงเนี้ยนะ อันนี้เป็นเขียนโครงเหล็กนะ เขียนโครงเหล็ก
แล้วถ่ายอะไรมาให้เขาดูมั่ง
ก็ถ่ายคลิป
ไลฟ์เต้น
ไม่ได้ถ่ายอะยุ่งยุ่งมันยังไม่เสร็จด้วย สูงนี่สูง2 เมตรเสานี่2 เมตรทั้งหมด เสานี่2 เมตรทั้งหมด นะความยาวนี่3 เมตร 3 เมตรนะต้องมีฐานรอบตรงนี้ด้วยนะเพื่อความแข็งแรงฐานนี้จะ3 เมตรเหมือนกัน อันนี้ก็ จะ3 เมตร อันนี้ก็3 เมตร นะอันนี้ก็3 เมตร นะ แล้วทีนี้ก็ต้องทำเหล็กคาดตรงนี้ด้วยเหล็กคาดตรงนี้ มันจะ3 เมตร เหล็กคาดตรงนี้อันนี้2 เมตร เหล็กคาดตรงนี้2 เมตร นะ แล้วก็มาเหล็กคาดตรงนี้อันนี้จะ3 เมตร โครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่อง โครงสร้างนี้จะเป็นเหล็กกล่อง เหล็กกล่อง เหล็กกล่องแต่ว่า เหล็กกล่องเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเหล็กตัว L รูหรือเหล็กอะไรมันจะเป็นรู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 เดี๋ยวเอารูปให้ดู เดี๋ยวรูปไปดูในคลิปต่อไปมันจะขันน็อตได้พวกนี้จะขันน็อตได้ทั้งหมด ขันน็อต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  ซึ่งมันก็วันไหนที่เขา วันไหนที่จะย้ายวันไหนที่เขาจะทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยแกก็ต้องไปหาพื้นที่ นะ พื้นที่ กว้าง3 เมตร 9 ตารางเมตรอะ9 เมตรกำลัง3 9 เมตรกำลัง2โทษที9 เมตรกำลัง2กว้าง3 เมตรยาว3 เมตรนะเอาไว้ทำไอ้เนี่ยแล้วทางมันจะขึ้นเข้าสะดวกประตูก็เข้าทางนี้แหละประตูนี่ก็ซื้อประตู PVC ธรรมดานี่แหละประตูเข้า ส่วนผนังเนี่ยตัวผนังเนี่ยอย่าใช้ไม้อัดเหมือนกันแดด ถ้าเกิดเป็นไปได้เราอยากให้ใช้เมทัลชีทแต่ว่ามันก็จะมีราคาแพงต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ได้ แล้วแต่ว่าช่างจะทำหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเองจะทำจริงๆอ่ะอันเนี้ยฉันจะไปช่วยทำก็ได้มันทำมันไม่ยากหรอกพวกเนี้ย แต่ว่าไอ้ตอนมุงหลังคา ฉันอะทำไม่ค่อยเก่งแกต้องหาลูกมือแต่ตอนทำโครงอะ เออฉันทำเองได้เลยคนเดียวเลยไม่ต้องให้ใครมาช่วยเพราะโครงมันแค่ขันน็อตเออ แล้วก็ต้องทำตอนคืนนะทำตอนวันร้อนตายเลย แล้วทีนี้แกก็ต้องเปลี่ยน จากซักผ้าเนี่ยเป็นซักช่วงเย็นซักช่วงทุ่มหนึ่งหรือ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งให้พระอาทิตย์ตกก่อนเพราะแกเข้าไปตากในเนี้ย แกอยู่ได้ไม่ถึง5 นาทีหรอก ตายมันร้อน